โอเคสวัสดีครับทุกคนสวัสดีวันอาทิตย์นะครับกล้องเบี้ยวเราไม่รู้เดี๋ยวค่อยจัดนะครับ ก็อยู่แถวบ้านนะครับออกมาแล้วนะครับวันนี้ออกสาย 8:22 8:30 นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ว่า วันนี้เราจะทำได้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ ไปดูตั้งแต่ สัปดาห์นี้นะครับหลังเลิกงานที่ขับมา ได้ไป กี่เที่ยวบ้างนะครับจากสนามบินครับผมเข้าช่วงไฮแล้วนะครับผู้โดยสารเริ่มเยอะนะครับไปดูลุ้นกันครับวันนี้ ก็จากนี้ก็ขับเข้าในเมืองนะครับตีเข้าทางสุขุมวิทนะครับไปดูนะครับ โอเคครับผมวันจันทร์เที่ยวแรกนะครับ 1,091 มาส่ง Impact นะครับ Novotel Grabcar นะครับจากสนามบินเก็บลูกค้า920เราได้อยู่698 บาทนะครับ เห็นเป็น Impact นะครับก็เลยยอมมา มันมีงานเกี่ยวกับทางทหารนะงาน Defense อะไรสักอย่างแหละ นะครับ เดี๋ยวก็วน หางานขับมันจะมีไหม <laughs> แต่ก็คุ้มแล้วแหละนะได้ Grabcar มานะวันนี้ Grabcar รอประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะครับ โฮเทลรัชโยธินไม่เอาไม่ไป ขอที่อื่น ที่ไกลกว่านี้ ผมปักสุวรรณภูมิว่ามันจะได้อะไรไหม เดี๋ยวลองดูครับปักสุวรรณภูมิมันจะได้อะไรไหม โอเคครับส่งลูกค้าสุวรรณภูมินะครับได้กลับนะครับเก็บลูกค้า366เราได้259นะครับ เงียบมากนะครับในเมืองแล้วก็รถก็ไม่ติดด้วย ก็คงกลับบ้านแล้วนะครับวันนี้ ไปกันครับ โอเคครับผม วันพุธเที่ยวแรกนะครับ Grabcar จากสนามบินนะครับเก็บลูกค้า728 บาท เราได้540นะครับ โชคดีนะครับมาเพชรบุรี 11 รถไม่ติดเฉยเลย ปกติจะติดมากนะครับอันนี้ผ่าน Google นะตาม Google Map มานะ Grab มันจะให้ลงอนุสาวรีย์ ตอนนี้ก็ปักหมุดกลับสุวรรณภูมิครับลองดูว่าจะได้ไหม เดี๋ยวก็เลี้ยวซ้ายออกเลยนะครับเข้าคิวประมาณเกือบ2 ชั่วโมงนะครับวันนี้ ที่สุวรรณภูมิรอได้รถ รองานรถใหญ่นะครับเพราะว่ารถมันติดอ่ะก็เลยไม่อยากเอารถเล็กออกถ้ารถเล็กออกก็ออกได้เลยนะครับวันนี้รถไหลออกค่อนข้างไว นะครับไปลองลุ้นจะได้กลับไหมครับ โอเคครับผม โชคดีได้งานกลับนะครับเก็บลูกค้า496เราได้357นะครับ ไปครับผมกลับบ้านครับจบแล้วครับสำหรับวันพุธ ขาออก เยอะไหม ไม่เยอะอะแต่เขาจอดกันตรงนี้ผมก็ไม่เข้าใจ ไปนะครับจอดกันตรงประตู5ประตู6เนี่ยจอดอะไรกันนะ โอเคครับผมคืนวันศุกร์รถแสนติดนะครับรับจากสนามบินมาส่งมาริออตมากีนะครับ สุขุมวิท22ป่ะนะครับเก็บลูกค้า720เราได้547นะครับติดแบบ ติดปักหมุดสุวรรณภูมิจ้ะ นะครับปักหมุดสุวรรณภูมิก่อนดูว่าจะได้ไหมนะครับ โอเคครับผมส่งผู้โดยสารเรียบร้อยนะครับ ได้จากในเมืองกลับมานะครับจากสุขุมวิท24เก็บลูกค้า509บาท เติมเราได้366ครับพร้อม ทิปอีกกี่บาทเนี่ยลูกค้ายัดใส่มือมา ทิปอีก120เฮ้กลับบ้านได้ครับ จบการครับวันศุกร์วันนี้กลับบ้านแล้วครับรถติดเหลือเกิน ไปกันครับ โอเคครับผม สุวรรณภูมิ <laughs> แอร์พอร์ตแชมเปี้ยนทำงานนะครับเคลียร์ไป2งานนะครับเด้งมา2งานก่อนหน้านี้กรุงเทพกรีฑา1แล้วก็แถวพัฒนาการ1นะครับ ได้ตรงสุขุมวิท50นะครับมาริออต เอ็กซ์คลูซีฟนะครับสุขุมวิท50ไปสุวรรณภูมินะครับ ไปกันครับผมลูกค้าเลือกไม่ขึ้นด่วนด้วยเอาไปเช้าๆไม่ใช่ปัญหา ไปกันครับผม Grab Pay เที่ยวแรกส่งเรียบร้อยนะครับผม ลูกค้ามาคนเดียวนะครับไม่มีผู้โดยสารเลยถามขาเข้าขาออกก็สรุป ส่งขาเข้านะครับมารับญาตินะครับ434 บาทนะครับเก็บลูกค้าเราได้375 สตางค์ นะครับ ไปเข้าคิวกันครับผม โอเคครับผมกลับเข้าลานแล้วนะครับ1 นาทีจริงเหรอ116 คัน116 คัน1 นาทีครับ อีกอัน163นะครับเดี๋ยวคอยดูกันจริงเหรอ โอเคครับผมออกเลยนะครับ 9:30 1 นาทีจริงนะครับ ก็เข้ามาแล้วก็ยังไม่ทันจอดนะครับวนมาก็ได้ออกเลย ไปกันครับ250 บาท ราคาน่ารักนะครับ ปลายทางอยู่ตรง
Meters, turn
ท่ามหาเมฆ ถนนนราธิวาสเย่ โอเคครับไปกันครับ ส่งลูกค้าเรียบร้อยนะครับเก็บลูกค้า353นะครับ เราได้249 Sleep Bangkok นะครับที่เดิมเคยมาส่งลูกค้าจอง Airbnb พิกัดไม่ตรงอีกแล้ว ไปครับผม ให้ดาวลูกค้าก่อนเดี๋ยวจะโดน ซอยนี้ก็เหมือนเดิมนะครับซอยสตรีท Bangkok มันจะแคบแคบ วันเวอะ ยังดีนะครับโรงแรมมันมีที่กลับรถ อยู่หลัง Empire Place ไปครับผม ตอนนี้ก็อยู่สาทรนะครับ ออกนราธิวาส ทะลุออก Empire Place ได้ไหม โอเคครับผม Airport Champion ทำงานนะครับเคลียร์ไปหนึ่งงานออกมาตรงสาทรใต้ ได้งานแล้วนะครับ รับ อิตาเลียโน ยมราชสีลมบางรักคือตรงไหนอ่ะ อ๋ออยู่ในถนนสารแดง ใช่ไหมสารแดง โอเคครับผม ได้รับตรงสารแดงพอดีนะครับไปกันครับ โอเคครับผมส่งลูกค้าเรียบร้อยเก็บลูกค้า506 บาท เราได้364นะครับ ปัญหาครับตอนนี้ลูกค้าเมื่อกี้ที่ส่งที่สาทร ลืมกระเป๋าไว้ ก็ ตอนนี้กำลังติดต่อนะครับให้เอาไปส่งกันอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวไปเข้าร้านก่อนครับบอกเขาแล้วว่าต้องหางานกลับก่อนนะไปครับ โอเคครับผมกลับมาลานแล้วนะครับเยอะกว่าเมื่อกี้หน่อยหนึ่งนะครับ159 คันบอก12 นาที รอดูจะ12 นาทีจริงไหมนะครับ ไปลุ้นกันครับตอนนี้ 11:13 ครับ ในความซวยยังมีความโชคดีนะครับได้มาส่งลูกค้าสุรวงศ์นะครับเก็บลูกค้า348เราได้214นะครับตอนนี้ก็คือ ทำภารกิจเอากระเป๋าไปคืนก่อน <laughs> ลูกค้าลืมกระเป๋านะครับ สตรีท Bangkok ซอยแบบโอ้โหซอยยังแคบนะครับแต่ก็ยังโชคดีนะครับรายนี้เงินสด ลูกค้าจ่ายแบงค์พัน ออกทอน500พอโอเคครับทิป80 บาท ไปครับผม ไปทำภารกิจ ส่งคืนกระเป๋าก่อนนะครับ ก็ยังดีนะครับโหอยู่สุรวงศ์ รถยังไม่ไกลนะครับได้งานมาสุรวงศ์ถ้าได้งานแถวสุขุมวิทก็จะตีไกลกว่านี้นะครับ ก็ไปครับเข้าสีลม ออกถนนปั้นเข้า สาทรแล้วก็ไปเข้าสาทร9ครับที่เดิม ลูกค้าบอกโรงแรมไปแล้วนะครับไปกันครับ โอเคครับผมทำภารกิจ drop กระเป๋าเรียบร้อย <laughs> ที่ reception นะครับ อ้าว โชคดีนะครับ เปิดปุ๊บได้งานกลับเลยนะครับ กลับสุวรรณภูมิครับ แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ลาดดำริอู้ไกลอยู่นะ ไปกันครับผม
West, then in 20 meters, turn right.
รถยังติดเลย
Meters, turn right.
เข้าซอยแคบนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดูซอยแคบ ซอยนี้ซอยอะไรนะ ซอย4ก็เขาก็ออกกันแหละ <laughs> ถามว่าออกไหม
Meters, turn left.
เขาก็ออกกันแหละครับ ปกติก็ยังดีกว่าตรงไหนวะ ที่ผมไปคราวที่แล้วอ่ะ ในสาทรในอ่ะ นะครับ ซอย4นี่ยังถือว่าคนเดินได้นะครับ ในสาทรในนี่คือคนเดินไม่ได้เลย อันนี้รถขนดินยังออกมาได้เลย ปาเจโร่ข้างหน้าก็ได้นะครับ ไม่นั้นเราก็ได้แน่นอน เนี่ยแต่ต้องระวังนะครับ ถ้ามีคนเดิน ก็ไปรับผู้โดยสารครับ 347 บาท แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ลาดดำริ ไปครับ
Meters, turn left.
โอเคครับผม ส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บลูกค้า 483 เราได้ 352 นะครับ ตอนนี้รถติดอะเลนนอกก็ติด จอดทำอะไรกันก็ไม่รู้เลนนอกเนี่ย มันทำให้เลนนอกติดไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ไปเติมไฟครับ เหลือ 27% โดนแบงค์พันไป2ใบ ไปครับผม เดี๋ยวไปเติมไฟก่อนครับ เดี๋ยวดูว่าจะกลับเข้าลานกี่โมงครับ โอเคครับผม กลับมาลานแล้วนะครับ บอกรอ 25 นาทีนะครับ รอดู รถใหญ่ไม่ไหวนะครับ รถใหญ่ขึ้น 200 กว่านาที 194 คัน นะครับ ตอนนี้บ่าย 2:24 ครับ ก็จะประมาณบ่าย 3ดูจะได้ออกไหมนะครับ โอเคครับผม 14:28 ได้ออกแล้วนะครับ ออกไวด้วย สุขุมวิทซอย 2 นะครับ
Then in 100 meters, turn right.
สุขุมวิทซอย 2 ไปกันครับ ยังไม่รอรถใหญ่นะครับ รถใหญ่นาน รถเล็กก็ไปก่อนแล้วกันนะ ไอเช็คอิน Resident Hotel นะครับ ไปครับ สุขุมวิทซอย 2 เปิดโลกใหม่นะครับ โรงแรมใหม่ไม่เคยเข้ามา ไอเช็คอินนะครับ สุดซอย 2 สุดจริงๆคือ มาสุดซอยอ่ะ ไปครับผม เก็บลูกค้า 400 นะครับ ได้อยู่ 286 บาท ตอนนี้น่าจะวิ่งได้2เที่ยวนะครับเปิดปักหมุดแล้วกัน เพื่อความขลังนะ เคยส่งเข้ามากลางๆแต่ไม่ถึงตรงเนี้ย อันนี้พอมีแบบสุด เข้ามาสุดซอยนะครับ ซอย2ก็ปัญหาเหมือนเดิมพวกจอดกันเต็มไปฝั่งหนึ่งรถวิ่งได้เลนเดียว เหนื่อยอนาถมาก ไปครับไปลุ้นจะได้งานกลับไหมครับ ได้แล้วนะครับอยู่เพลินจิตดังมาพารากอนประตู1พารากอนประตู1เหรอ ฮะ เข้าไปรับได้เหรอ ไปดูกันก่อนนะครับไม่แน่ใจเข้าได้ปะ โอเคครับผมส่งลูกค้าเรียบร้อยลูกค้ารีบอีกแล้วพาบินมาเลยนะครับ487 บาท เราได้350นะครับ กลับมาออนจ้า ขาเข้ารถเยอะรถติดตั้งแต่มอเตอร์เวย์เข้ามาในสนามบิน ฝั่งขาออกก็ติดนะครับ ไปดูว่าจะได้ลูกค้าตรงไหนครับนี่ติดหมดเลยนะเลนนอกเลนใน โอเคครับผมได้งาน ไปทางกลับบ้านนะครับ ก็เอาเลยนะครับ โอเคครับผมส่งลูกค้าเรียบร้อย หมู่บ้านแถวบ้านนะครับสุภาลัย สุภาลัยแถวบ้าน เก็บลูกค้า477นะครับ เราได้342ครับ ออฟไลน์กลับบ้านครับมาขับอยู่ในหมู่บ้าน เรามาสรุปกันเลยนะครับวันนี้ได้เท่าไหร่นะครับ ยอดรวมวันนี้ ได้ไป 2,511 บาทนะครับ 2,511 บาทของวันนี้นะครับ ระยะทางวิ่งโอ้แดดเข้าตา ระยะทางวิ่งวันนี้ก็คือ อยู่ในหมู่บ้านนะครับ ก็ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วหมู่บ้านสุภาลัยก็อยู่ข้างๆใกล้ๆกันนะครับ ไม่ถึงกิโลอ่ะ ก็เท่ากับวันนี้วิ่งไป341กิโลนะครับ341ก็ใช้พลังงานไป 15.1 นะครับ ผมก็เอา 15.1 ออกนี้ได้ไหมออกได้แหละ คูณ 3.41 ใช้พลังงานไป 51 กิโลวัตต์นะครับ 51.491 51.491 ผม คูณเท่าไหร่ดี คูณ 5.9 แล้วกันนะครับ เลเวลตอนนี้ประมาณ 5.8 5.9 แหละ คูณ 5.9 นะครับ เป็น 303 บาท 304 บาทนะครับ เมื่อกี้เราได้ 2511 นะครับ 2511 ลบ 304 บาท วันนี้เหลือเข้าบ้าน 2,207 ครับ ใช่ครับ สำหรับวันนี้นะครับ สัปดาห์นี้เนี่ย ได้ไปทั้งหมดนะครับ 7,153 บาทนะครับ Bolt ล้วนนะครับไอ้ Grab ล้วนนะครับ ไม่มี Bolt นะครับ นี่ก็ถึงบ้านแล้ว อันนี้คือสุภาลัยที่อยู่แถวบ้านนะครับ ละ ออกมาเนี่ยผมก็ถึงบ้านแล้วเนี่ย นะครับสำหรับวันนี้จบไวนะครับ high season พูดตามตรงว่า high season จริงคือวิ่งไม่ได้หยุดเลยถ้าไม่ off คือไม่ได้หยุดนะครับ รับเข้ารับออกสนามบิน 17:14 นะครับ เราออกไปประมาณ 8:22 นะครับ 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ประมาณ 8-9 ชั่วโมง ใช่ไหม8นะครับบ่าย2ก็บ่าย2ก็6บ่าย3บ่าย4บ่าย5นะครับ 8-9 ชั่วโมง 9 ชั่วโมงนะครับ วันนี้ ก็คุ้มไหมนะครับทุกคนก็มาลองดูนะครับ คลิปนี้ก็คือ Airport Champion นะครับ เริ่มทำเงินได้แต่ผมก็จะมีความเครียดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวงาน Motor Expo เนี่ยผมหยุด 2 สัปดาห์นะครับ ไม่ได้อยู่โดนเด้งออกจาก Airport Champion แน่ต้องมาปั้นใหม่ ท่านวานปลายปีเราจะเข้าทันไหมสนามบิน แต่ว่าก็ไม่ได้ก็ปักหมุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดคอมเมนต์ สอบถามกันได้นะครับ สอบถามเรื่องรถก็ได้นะ คุยเรื่องรถใครอยากได้รถอะไรมาขับนะครับ ช่วงนี้รถใหม่ออกเยอะนะ ราคาลงเยอะด้วย ครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ